อันนี้เป็นผลจากการวิจัยนะครับ ไม่ใช่พูดมั่วๆ คนที่เชื่อมั่นตัวเองกล้าแสดงออกมักจะมีบุคลิกที่กระฉับกระเฉงแคล่วคล่องว่องไว คิดปุ๊บทำปั๊บ active ตลอดเวลาประมาณเนี้ย ก็ต้องพยายามนะครับ อย่าเดินทอดน่องทำอย่างกับไปจ่ายตลาด หรือว่าเดินเล่นชายหาดกินลมชมปลานะฮะ บุคลิกจะเสียเสียหมด สวัสดีครับ ถ้าผมจำไม่ผิดคลิปแรกเลยที่ผมหัดทำก็ว่าด้วยเรื่องการฝึกหัดให้ตัวเราเนี่ยเป็นคนกล้าแสดงออก เรียกว่ามีความมั่นใจในตัวเองนี่แหละครับ เพราะสมัยนี้ไม่เหมาะที่จะมาทำเป็นเหนียมอายไม่กล้าสู้หน้าใคร เอาแต่จะเป็นกองหลังอยู่ท่าเดียวมันไม่ทันกินนะครับ ยิ่งคนรุ่นใหม่ที่เขาได้รับการฝึกฝนมาดี คนพวกนี้ show off ได้ตลอดเวลา และก็มักจะทิ้งคนอื่นแบบไม่เห็นฝุ่น เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีการปฏิวัติตัวเองให้เป็นคนกล้าพูดกล้าทำกล้านำเสนอเรื่องต่างๆนะครับ ขั้นตอนต่างๆที่ใช้ฝึกให้ตัวเรามีความกล้าไม่ใช่คนขี้อายอีกต่อไปเนี่ยก็มี 5 ขั้นตอนดังนี้ครับ ขั้นที่ 1 ไปไหนให้นั่งหน้าครับ เลิกกันทีนะฮะ ไอ้ประเภทไปถึงก่อนกลับนั่งข้างหลัง พอไปถึงที่หลังกูเลยไม่เข้าเสียเลย <laughs> แบบนี้ไม่เอานะฮะ มั่นใจหน่อยครับ นั่งหน้ายังไงก็ไม่ตายหรอกฮะ แล้วขั้นที่ 2 ให้สบตาบ่อยๆ ไม่ใช่แค่นั่งหน้าอย่างเดียวนะครับ ต้องสบตากล้าจ้องประธานในที่ประชุม หรือว่าคนบรรยายครูบาอาจารย์ รวมถึงเวลาจะคุยกับใครก็ต้องสบตากับเขาบ่อยๆ เขาจะได้ทราบว่าเรารู้หรือไม่เข้าใจ สายตานี่มันสื่อกันได้นะครับ คนที่สบตากันหลายๆ ครั้งก็จะเกิดความคุ้นเคย และก็หายประหม่าได้เอง ขั้นที่ 3 เดินให้เร็วหน่อยสัก 25% <laughs> บางคนอาจสงสัยว่าการเดินเร็วๆนี่มันสัมพันธ์กับการเป็นคนกล้าได้ยังไง อันนี้เป็นผลจากการวิจัยนะครับ ไม่ใช่พูดมั่วๆ คนที่เชื่อมั่นตัวเองกล้าแสดงออกมักจะมีบุคลิกที่กระฉับกระเฉงแคล่วคล่องว่องไว คิดปุ๊บทำปั๊บ active ตลอดเวลาประมาณเนี้ย ก็ต้องพยายามนะครับ อย่าเดินทอดน่องทำอย่างกับไปจ่ายตลาด หรือว่าเดินเล่นชายหาดกินลมชมปลานะฮะ บุคลิกจะเสียเสียหมด ขั้นที่ 4 ความคิดเห็นให้แสดงออกบ้าง ไปไหนมาไหนอย่าเอาแต่นิ่งเงียบเป็นเตมีใบไม่มีตัวตน จนคนนึกว่าอยู่กับอากาศธาตุนะฮะ ควรหัดเปิดประเด็นซักถามโต้แย้งแสดงความคิดเห็นให้เหมาะสม จะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยก็อย่าแค่คิดไว้ในใจนะครับ ต้องอธิบายออกมา และขั้นสุดท้าย ยิ้มกว้างๆเข้าไว้ หัดทำแบบนี้ได้ผลฮะ คนที่ยิ้มแย้มแจ่มใสบ่งบอกถึงความเป็นมิตรเข้ากับคนอื่นได้ง่าย โดยเฉพาะเวลาอยู่กับคนแปลกหน้าเนี่ยจะรู้สึกผ่อนคลายสร้างบรรยากาศเป็นกันเองครับ ทำให้ความเชื่อมั่นเนี่ยเกิดขึ้นได้ สุดท้ายเราจะกล้าแสดงออกมากขึ้น รู้แล้วก็ลองฝึกหัดทั้ง 5 เรื่องนี้บ่อยๆ ไม่นานหรอกครับ จะพบกับการเปลี่ยนแปลงแบบไม่รู้ตัว เลิกขี้อายแล้วก็กลายเป็นคนที่เชื่อมั่น นอกจากจะดู smart แล้วยังเป็นขวัญใจผู้ที่พบเห็นอีกด้วยนะครับ ลองเอาไปศึกษาดูนะฮะ ทุกวันขอให้มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต แตงวรสิทธิ์